โอ้โห นี่คือเหรียญที่หายากที่สุดใช่ไหมสำหรับหลายๆคนบอกว่าเหรียญปีพศนี้หายากมากๆนะครับในระบบนักสะสมหรือว่าในระบบหมุนเวียนนะครับส่วนที่เรามีก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีลักษณะเหรียญที่ผ่านการใช้งานค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเอาการเช่นเดียวกันนะครับ มีราคาสูงมากน้อยขนาดไหนนะครับราคาถึง100 กว่าบาทนะพี่น้องจะเป็นอย่างไร มีความพิเศษหรือเปล่า นะครับหรือว่าไม่มีความพิเศษดูเพียงแค่ปีพศมีราคาถึง100 กว่าบาทเนี้ยเป็นอย่างไรนะครับไปดูกันสำหรับเหรียญปีพศนี้ สวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ากาก้าพารวยก็มาพร้อมกับเหรียญชนิดราคา10 บาทรุ่นเก่านะครับซึ่งถือว่าเก่ามากๆนะครับสังเกตได้จากการสึกหรอต่างๆของเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นะครับ เหรียญปีพศนี้นะครับผลิตออกมา ในปีที่8ของเหรียญชนิดราคา10 บาทด้วยกันนะครับเป็นปีพศที่8นั่นเองที่ทำการผลิตเหรียญชนิดราคา10 บาทที่ทำขึ้นมาเพื่อทดแทนนะครับการใช้ธนบัตรนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าธนบัตรนั้นมีการลงทุนนะครับต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับอายุการใช้งานน้อยนะพี่น้องดังนั้นเหรียญ10 บาทจึงเป็นตัวเลือกทางเลือกของ กระทรวงการคลังนะครับที่จะต้องนำเอาเหรียญแบบนี้ออกมาใช้ทดแทนนั่นเองนะครับโดยการยกเลิกธนบัตร10 บาทนะครับแต่ถึงอย่างไรธนบัตร10 บาทนั้นก็ยังมีความต้องการในตลาดนักสะสมเยอะมากนะพี่น้องหลายๆคนนั้นก็ไป แลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะเอามาเก็บไว้บางคนก็อาจจะเก็บไว้เพื่อการเก็งกำไรบางคนก็อาจจะเก็บไว้ในการสะสมนะครับความรักความชอบนั่นเองนะครับ เหรียญ10 บาทเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีสีขาวและสีทองภาพประธานด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ขลุ่ยบริเวณขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดชอีกด้านหนึ่งระบุรัชกาลที่9นะครับพี่น้องจะเห็นได้ถึงความแตกต่างความสวยงามต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปีพศไหนนะครับ กาก้าพารวย เหรียญปีพศไหนที่มันมีปัญหามากที่สุด ที่มีราคาสูงที่สุดนะครับจริงๆแล้วนะพี่น้องจริงๆแล้วเหรียญ10 บาทของรัชกาลที่9เนี่ยเหรียญรุ่นเก่าๆนี้ถือว่ามีราคาสูงแทบทุกปีพศนะครับแต่สูงในลักษณะอย่างไรนะครับสูงในลักษณะอย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับความสังเกตของพี่ๆน้องๆนะครับสังเกตดูความผิดปกติสังเกตดูความสวยงามสังเกตดูความพิเศษต่างๆของเหรียญ ก่อนที่จะหยิบจับใช้นะพี่น้องบางคนแม้แต่ปีพศ51ที่ไม่มีราคาการซื้อขายเลยนะครับหรือปีไหนๆที่มีการประเมินราคา UNC ที่ต่ำกว่า500 บาทนั้นนะครับเหรียญที่เป็นปกติแทบไม่มีการซื้อขายนะครับก็ยังมีราคาถึงหลักพันนะพี่น้องอันนี้พี่น้องจะต้องหมั่นสังเกตการใช้เหรียญและกันนะครับว่าเอ๊ะมันมีจริงหรือเปล่าลักษณะแบบนี้หรือว่าเขาทำขึ้นมาเองจริงๆมีนะครับพี่น้อง จริงๆแบบนั้นมีจริงๆนะครับเหรียญมันก็อาจจะผ่านนะครับก็อย่างที่บอกนะครับก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ไม่ว่าจะเป็น QC QA ต่างๆนะครับ QC หรือ QA มันย่อมมีการหลุดลอดออกมาได้เช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าจะใช้กล้องก็เหอะนะครับ ถึงแม้ว่าจะใช้กล้องพวกสโคปต่างๆนะครับในการจับความผิดปกติของเหรียญนะครับของดีไซน์ต่างๆนั้นมันก็ยังมีการหลุดลอดเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเราก็ควรที่จะหมั่นสังเกตนะครับก่อนใช้งานปีพุทธศักราช 2538 นะพี่น้องด้านหลังนั้นกลางเหรียญเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับถือว่ามีความสึกหรอเยอะปีพศนี้นะครับที่หลายๆคนบอกว่าโอ้มันหาไม่ได้แล้วล่ะนะครับปี 38 นี้ หลายๆคนบอกว่าหาไม่ได้นะครับจริงๆแล้วมีเยอะนะพี่น้องมีเยอะมากๆนะครับแต่ราคาการซื้อขายเหรียญที่เป็นปกตินั้นที่ผ่านการใช้งานยังไม่มีนะครับส่วนเหรียญที่ผิดปกติจากกระบวนการผลิตนั้นก็ยังมีการซื้อขายกันอยู่นะพี่น้อง แต่เหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นเหรียญที่เป็นปกตินะครับเหรียญที่เป็นปกติซึ่งยอดการผลิตนั้นเขาผลิตออกมา53,700,000 เหรียญ UNC 150 บาทนะครับถ้าเป็นเหรียญที่เทียบเท่า UNC มีสภาพที่สมบูรณ์สวยงามตัวนี้ก็อาจจะได้ในราคาที่ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญเนื้อเกินนะครับเหรียญเนื้อเกินนั้นตัวนี้ก็มีราคาอยู่ราวๆไม่เกิน120 บาทนะครับ120 บาทแต่ถ้าเป็นเหรียญไส้แตกหรือเหรียญตลกลักษณะที่มันชัดเจนสวยงามตัวนั้นก็อาจมีราคาถึงหลักพันนะพี่น้องแต่ถ้าเกิดว่าอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าเป็นเหรียญ MTO ด้านหัว2ด้านด้านก้อย2ด้านหรือด้านหัวกับด้านก้อยหันหัวขึ้นทางเดียวกันตัวนั้นก็ซื้อขายกันอยู่ที่หลักพันเป็นต้นไปนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับเวลาใช้เหรียญก็หมั่นตรวจสอบเอาไว้บ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาได้บ้างนะครับสำหรับเหรียญปีพศ 2538 นะครับหายากนะครับในลักษณะที่สวยงามแต่หาง่ายในลักษณะที่มีความสึกหรอลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้องก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Ooh, Thursday. Oh, Friday. Saturday.